กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันที่ 16 เมษายน 2559 ที่วัดพระธรรมกาย วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ จะเห็นว่ามีน้องๆอุบาสิกาหรือมัชฌิมหญิงของเราเป็นตัวแทนจาก100 กว่าคนนะครับ วันนี้มีการบวชมัชฌิมจำนวน100 กว่าคน วัดพระธรรมกายทำโครงการดีๆอย่างนี้ บวชสามเณรแล้วกับน้องผู้หญิงก็ได้นำมาฝึกอบรม ใช้ชื่อโครงการว่าโครงการมัชฌิมธรรมทายาทนะครับ เด็กนักเรียนก็จะมีตั้งแต่ม.1 ม.2 จนถึงม.5 นำมาทำอะไรครับ มาฝึกอบรมให้มีระเบียบวินัย จัดระเบียบตัวเองนะครับ เพื่อที่จะออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว ได้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคม กราบเท้าพ่อแม่ จัดรองเท้าจัดที่นอนจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการนั่งสมาธิ ใช้เวลา1 เดือนนะครับ เด็กพวกนี้จะต้องจากอ้อมอกพ่อแม่มาอยู่ที่วัด มาอยู่กับพี่เลี้ยงซึ่งเป็นผู้หญิง มาอยู่กับพระอาจารย์ในสถานที่ซึ่งเป็นที่เปิดเผยนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้มาเป็นถึงรุ่นที่ 23 แล้วนะครับสองคนนี้ รุ่นที่ 23 ดูหน้าตาสิครับผ่องแผ้วนะครับ นี่คือโครงการดีๆของวัดพระธรรมกายที่ได้ทำอย่างต่อเนื่องทำให้สู่สังคมนะครับ เดี๋ยวผมจะถามน้องๆสองคนว่ามา อบรมในโครงการนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง พวกหนูมาอบรมในโครงการนี้แล้วรู้สึกดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดีค่ะ แล้วกลับออกไปแล้วคิดว่าตัวเองจะมีระเบียบวินัยกว่าเดิมไหม
มี
มีมากกว่าเดิม รักคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นไหม
รักมากขึ้น
รักมากขึ้น รักศาสนาพุทธไหม
รักมาก
ครับ คุณแม่ครับพาลูกมาอบรมในโครงการนี้แล้วรู้สึกมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมาก
รู้สึกดีนะ ครับไม่ได้ถูกบังคับ
ไม่ได้ค่ะ
ครับนี่เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการของวัดพระธรรมกาย ที่คนภายนอกคนที่ต่อต้าน คนที่ยังไม่เข้าใจ อาจจะนึกไม่ถึงว่าวัดทำอะไร แต่นี่คือข้อเท็จจริงจากบุคคลจริง ๆ สถานที่จริงนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดถึงว่า โครงการดีๆ เหล่านี้ที่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เข้าใจไม่พอใจได้คอยจงใจหาเรื่อง อยากจะทำลายวัดพระธรรมกายนี่มันควรจะจบไปไหมหรือควรจะให้โครงการดีๆ อย่างนี้มีต่อไป ก็ฝากไว้ให้คิดถึงสำหรับทุกท่านที่ได้ดูได้ชมรายการนี้นะครับสำหรับ Ai Channel ประจำวันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ